สบายดีครับท่านผู้ชมครับสบายดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สบายด
สบายีดีวันนี้ยังไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ยัง
ยังไม่ค่อยสบายดีเท่าไร
ใช่ค่ะ
อ่อนๆนะฮะเพราะฉะนั้นมีขนมแห้งๆมาให้รับประทาน
<chuckles> โอ้โฮ
จะได้ไอมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
นี่เป็นขนมจากแขวงคำม่วนครับท่านผู้ชมครับ
อืม เยอะเลย
ดูเนี่ยเหมือนนางเล็ดบ้านเราดูชิ้นเนี่ย
นี่ใหญ่
ค่ะ
เริ่มเทิมเลย
มาก
มันไม่
ชู
ใหญ่มาก
เต็มวงค่ะอาจารย์
ไม่เต็มวงเพราะว่าน้องเซนเขาแย่งเอาไปแล้วหนึ่งชิ้น
อ๋อ
นี่ค่ะ
ใหญ่มากนะครับแล้วก็นี่เป็นก็เหมือนบ้านเรานี่แบบผัดเนยหน่อยแล้วถั่วตัดเกตัวนี้ต้องจับดูสิลองโชว์ให้ท่านผู้ชมดู
นี่ค่ะคุณผู้ชม
นั่นแหละ อันนี้ที่พี่อีฟอยากทาน
อันนี้ที่จอง
น่าเป็น
ตั้งแต่เมื่อ
เอาไว้
ถั่วแบบของเราถ้าถั่วทอดก็จะมีแป้งใช่ไหมแต่เขาไปวางบนเหมือนข้าวพองอีกทีหนึ่ง
วาน
นี่ค่ะ
นี่
ขนมจากแขวงคำม่วน
มีงาด้วยดู healthy
ใช่
ระหว่างสองสาวทานขนมผมจะถามคำถามท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะ
ปีที่ผ่านมานักท่องเที่ยว ที่มาเที่ยวประเทศไทยนักท่องเที่ยวต่างชาติเปรียบเทียบกับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ไปเที่ยวกลุ่ม CMV นะครับกัมพูชาเมียนมาสปป.ลาว Vietnam เนี่ยรวมกันสองกลุ่มนี้ใครมากกว่ากันมาเที่ยวไทยมากกว่าหรือมาเที่ยวกลุ่ม CMV เยอะกว่ากันนะครับรางวัลก็จะเป็น เม็ดมะม่วงหิมพานต์ตัดจากเมียนมา
ค่ะ
5 รางวัลรางวัลละ2 กล่องอร่อยมากอันนี้รับประกันนะ
อืม
อืม
อร่อย
ส่วนอันนี้ทานอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
<chuckles>
ยังไงเหลือให้พี่ป้อมหน่อยนะโปรดิวเซอร์เรา
ได้ค่ะ
อ้าวเราไปกินข้าวเปียกกันครับข้าวเปียกเนี่ยเป็นอาหารหลักของคนสปป.ลาวตอนเช้าได้รับอิทธิพลมาจาก
ได้ค่ะ
Vietnam นี่เป็นข้าวเส้นเปียก
อืม
นี่ข้าวเปียกสดนี่ข้าวเปียกสด
คล้ายๆขนมจีน
เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวแบบหนึ่งทำจากแป้งข้าวเจ้าบวกเข้ามาเนี่ยแล้วก็นี่เส้นสดเลยนะทำวันต่อวันเก็บได้ประมาณ2 วันนะฮะเนี่ยไปทานที่ตลาดสดออร์แกนิกที่สปป.ลาวบอกอร่อยมากนะเป็นที่นิยมกันผมพาไปร้านแรกไปที่แขวงคำม่วนนะครับอันนี้ชื่อข้าวเปียกไก่ลาดนางนินไก่ลาดนี่คือไก่บ้าน
ไก่บ้าน
ที่เมื่อวานพูดไปแล้วนางนินนี่เป็นร้านที่ดังที่สุดอร่อยที่สุดของแขวงคำม่วนนะครับตรงข้ามนครพนมนี่เองใครไปแถวนั้นเชียร์ว่าลองไปแวะรับประทานนี่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ใครต่อใครมาทานกัน นะนางนินก็คือคนที่เนี่ยคนกลางนะที่ใส่เสื้อลายๆสวยๆนี่
อืม เจ้าของร้าน
ยังสาวอยู่นี่เป็นน้ำซุปนะฮะเนื่องจากเป็นไก่ลาดก็เป็นน้ำซุปโครงไก่กระดูกไก่ นะครับแล้วเขาเอาน้ำซุปเนี่ยเคล็ดลับคือเอาน้ำซุปไปลวกเส้น
อื้อฮือ
เนื้อใช่ไหมเขาไม่ได้เอาน้ำร้อนมาลวกเส้นนะเขาเอาน้ำซุปไปดูวิธีทำนะอันนี้เป็นหอมเจียว นะครับ เริ่มจากข้าวเปียกเม็ดก่อนข้าวเปียกเม็ดก็เช่นกันไปใหม่ๆผมไม่ทานข้าวเปียกเม็ดข้าวเปียกเม็ดคือข้าวต้มคือข้าวต้ม
เป็นยังไงคะ เป็นข้าวเม็ดข้าวเนี่ย
ใช่แต่ว่าเขาเอาข้าวต้มเนี่ยตุ๋นกับน้ำซุปตลอดเวลา
ดีจัง
มันไม่ใช่ข้าวต้มกุ้ยแบบบ้านเราแล้วมาเติมไก่เติมหมูนึกออกไหมเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อืม
ตัวข้าวต้มเนี่ยจะหวานเจี๊ยบเราก็เอ๊ะทำไมคนสปป.ลาวชอบนี่ดูใส่ไก่บ้านไปเขาฉีกไว้เรียบร้อยสะอาดสะอ้านเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อ้าวใส่หอมเยอะๆใส่
ผัก
อื้อฮือ
หอมเยอะ หอมจริงๆฮะแล้วก็ใส่หอมเจียว นะ เนี่ยเสร็จแล้วปั๊บปั๊บใส่พริกทงใส่พริกไทยใส่นี่หอมเจียวดู
แล้วก็เราเติมพริก
เดี๋ยวไปทานแต่ว่าผมเนี่ยต้องบอกเลยว่าร้านนี้ท่านผู้ชมอดใจไม่ได้เลยอ่ะ พอดมกลิ่นปั๊บบอกขอชิมเลยยืนชิมเลยไม่ไปนั่งโต๊ะเลยเสียมารยาทเล็กน้อยนะแต่ต้องบอกว่าเดี๋ยวดูบรรยากาศ
<chuckles> แบบนี้แม่ค้าดีใจค่ะ
หอมมาก แล้วก็ไม่นึกว่าข้าวต้มมันจะน้ำมันจะรสชาติกลมกล่อมขนาดนี้เลยหายแปลกใจเพราะคนเพื่อนสปป.ลาวทุกคนเช้าๆเนี่ยจะกินข้าวเปียกเม็ดกัน
ค่ะ อืม
จะกินข้าวเปียกเม็ดกันไหนลองชิมนิดนึงจะได้รู้ว่าอร่อยจริง มา
ใส่พริกไทยเพิ่ม
ข้าวเปียกเม็ดนี่มาใส่พริกไทยเพิ่ม
อื
นะ
ม
จะคือไม่ต้องใส่อะไรก็ได้แต่ใส่พริกด้วยก็อร่อยแล้วก็ฉีกปาท่องโก๋ใส่เข้าไปก็จะอร่อย
อื้อฮือ
อืมแต่พริกเขาเหมือนเป็นพริกเหลวๆค่ะ
พริกผัดอ่ะพริกผัดน้ำมันนะฮะแต่ความจริงถ้าไม่ทานเผ็ดไม่อะไรไม่ต้องเลยความหอมของต้นหอมสดที่สับไปกับหอมเจียวเนี่ยสุดยอดแล้วก็แน่นอนปาท่องโก๋
อ๋อ
อื้อฮือ
ก็เหมือนบ้านเรา
เหมือนบ้านเราแต่บอกว่าอร่อยอร่อยอร่อยแบบผมว่าอร่อยกว่าข้าวต้มเครื่องบ้านเรา
ต่างกัน
อืม
เพราะว่าความเข้มข้นของน้ำซุปมันเยอะ นะนี่จะแอบชิมหน่อยนึงนะฮะ
<chuckles>
ไปร้านอื่นเลยนะเดี๋ยวจะมีอีกหลายร้านเป็นข้าวเปียกแบบเส้น
โอ้โฮ
นี่ไงข้าวเปียกเส้นที่บอกนี่เส้นแบบผึ่งแห้งมาหน่อยแล้วเข้าไปต้ม
ก็จะคล้ายๆก๋วยจั๊บ Vietnam
ใช่ใช่แต่น้ำที่ต้มเนี่ยท่านผู้ชมครับเป็นน้ำซุปไง เป็นน้ำซุปเพราะฉะนั้นแป้งที่คลุกมากับเส้นเนี่ยมันก็ลงไปก็จะต้มประมาณ2 นาทีเนี่ยอย่างไรนี้ต้มเสร็จเอาขึ้น
อืม
นะอย่างนางนินเนี่ยเอาขึ้นเสร็จแล้วก็มาเอาชามมานะ แล้วก็คีบเส้นมานะ
อืม
อ
พอเส้นสุกืได้ที่คีบเส้นมาเดี๋ยวดูน้ำซุปเนี่ยข้าวน้ำซุปตรง
ม
ก็เอาน้ำซุปนี่
นี้มา
ซุปเดียวกัน
เลย
มันคือน้ำซุปที่มันมีแป้งเพราะฉะนั้นมันจะเข้มข้นมันจะหวานเข้มข้น
อ๋อมันจะข้นๆด้วย
ไม่ต้องปรุงและอื่นๆเหมือนกันคือใส่ไก่นี่ใส่หอมเจียว ใส่เนี่ยเดี๋ยวใส่ไก่เหมือนกัน
อืม
อร่อยไปทานโดยไม่ต้องปรุงอะไรเลยไปนั่งทานกันหน่อยนี่
อ้อ
ค่ะ
นั่งทานถ้าเป็น ข้าวเปียกเส้นก็บีบมะนาวนิดหน่อยจะดีแล้วก็ที่เหลือแล้วแต่ชอบละจะพริก
ค่ะ
จะใส่ขิงปั่น นะจะใส่ขิงปั่นหรือว่าจะใส่ซอสพริกได้หมดแล้วแต่ชอบนี่ขิงปั่นใส่แล้วรสชาติเข้มข้นขึ้นเลย
ปั่น นึกถึงข้าวมันไก่
ค่ะ
อร่อยอร่อยอันนี้ก็เป็น
โอ้มีซอสด้วย
จำชื่อไว้ครับข้าวเปียกไก่ลาดนางนินเดี๋ยวจะเอาชื่อไปใส่ไว้ให้
อืมอาจารย์ชอบแบบไหนมากกว่ากันคะ
เปิดถึงกี่โมง
ผมชอบผมรู้แล้วเช้าๆแนะนำมาให้ทานแบบข้าวเปียกเม็ด
ค่ะ
แล้วเที่ยงๆก็กินข้าวเปียกเส้น
อืม
อ๋อเปิดถึงกี่โมงคะพี่อยากไป
อร่อยคนละแบบ เปิดทั้งวัน
เย่
เปิดทั้งวันก็เป็นเหมือนบ้านเราก๋วยเตี๋ยวเปิดทั้งวันอ้าวไปที่เวียงจันทร์เวียงจันทร์ก็มีร้านอร่อยนะเวียงจันทร์ก็มีร้านอร่อยร้านป้าเต็งนะร้านป้าเต็งนี่เป็นร้านดังสุดละอยู่ถนนศรีบุญเฮือนนะดูบรรยากาศนี่ร้านนี้จะดูคึกคักกว่าเพราะอยู่นครหลวงเนาะคนก็คึกคักก่อนเช้าๆนี่มาทานกันแต่หลักการการทำเหมือนกันนะนี่
ดีมาก
ดู พอลวกเส้นมาเสร็จก็จะมีเนี่ยป้าเต็งก็จะจับเครื่องใส่ส่วนใหญ่จะเป็นไก่นี่ดูวิธีลวกเส้นเหมือนกันเลย
อืม ค่ะ
คอนเซปต์เดียวกันลวกเข้าไปนี่ไฟส่วนใหญ่ใช้เตาถ่านอยู่
ต้องเดือดมากๆเนาะ
น้ำนั่นก็คือน้ำซุป
โอ้โฮ
เนี่ยดูสิ
ค่ะ
อย่าบอกนะ1กำมือนี่1
ไม่หลายชามฮะขายดีขายดีเขาขายดีเขาขายดี เขาขายดีนะแล้วก็ใส่เข้ามาหอมเหมือนกันใส่หอมเจียวใส่อะไรอร่อยฮะนะ
โอ้โฮ
น
อืม
มันดี
ี่ถ้าข้าวเปียกเม็ดก็เป็นแบบนี้แต่ก็อย่างที่บอกเขาไม่ได้ตุ๋นน้ำเปล่าไงเขาตุ๋นกับน้ำซุปแล้วก็เคล็ดลับก็คือเป็นไก่บ้าน
อันนี้ออกเป็นโจ๊ก
อืม
ประมาณนั้นแต่ว่าเป็นยังเป็นเม็ดข้าวอยู่ยังเป็นเม็ดข้าวอยู่
ค่ะ
นะ
อืม
เอาละครับตอนนั้นก็เป็นบรรยากาศเนาะ
ค่ะ
เนี่ย
ดีต่อใจสำหรับคนรักเส้นเหลือ
ดีต่อใจ
ใช่เขาให้เส้นเยอะดี
เกิน
คือเวลาเขาบอกว่าไปกินข้าวเปียกเส้นเนี่ยไปกินข้าวเปียกกันเนี่ยแนะนำว่าต้อง
จัง
yes ไปเลยอย่าปฏิเสธคราวหน้าแล้วก็ลองทั้งสองแบบอร่อยคนละแบบนะครับ
อืม
อันนั้นก็เป็นทั้งหมดไปดูบรรยากาศข้างในซิว่าคนกินชอบกันไหม มีผมพาคณะไปทุกคนเนี่ย
โอ้
ชอบกันบอกโหอร่อยมาก อร่อยมากรับรองคือคนพวกนี้ก็กินของอร่อยๆมาทั่วโลกแล้วนะพอมาเจอข้าวเปียกเส้นข้าวเปียกเม็ดเนี่ยทานกันอุตลุด
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นไก่ใช่ไหมคะ
อร่อยมาก เป็นไก่ส่วนใหญ่นิยมไก่แต่บางร้านก็เป็นหมูแต่ว่าเขานิยมไก่แล้วต้องเป็นไก่ลาดคือไก่บ้านด้วย
ค่ะเส้น
อืม
ครับอันนั้น
นี่คือหนึบๆไหมคะอาจารย์ดูตักยากอยู่
หนึบๆเส้นมันจะนุ่มๆหนึบๆจะ
อ๋อ
หนุบหนึบหนุบนุ่มมากกว่าไอ้เส้นเล็กของบ้านเราเส้นมันจะหนากว่าแต่ไม่ถึงกับอูด้ง
ค่ะ
อืม
อืม
อร่อยแบบจะเหนียวกว่าอูด้งอาจจะนุ่มกว่า
ค่ะ
ครับนะครับส่วนนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยว
เฉลยค่ะ
ไทยนั้นมากกว่า CMV ครับปีที่แล้ว
ยังมากกว่า
ยัง
อ๋อ
อยู่นะคะ
มากกว่าของไทยทะลุ30 ล้านไปแล้ว
โอ
ค่ะ
แต่ใน4ประเทศนี้ประมาณ26
้
ล้านเศษ
อืม
แต่ใกล้เคียงแต่5ปีที่แล้วเนี่ยเขาประมาณ 66% ของบ้านเรา
ค่ะ
ปีนี้เขาแตะ
อืม
88% เติบโตสูงมากโดยเฉพาะเมียนมา
ค่ะ อืม
ค่ะ
450% 5 ปีที่ผ่านมา
อืม
ค่ะ
ยินดีด้วยค่ะคุณผู้ชมที่ได้รับมะม่วงหิมพานต์ตัดไปนะคะ
ใช่ จากเมียนมานะคะก็ได้รับท่านละ2กล่องนะคะ5 รางวัลด้วยกันค่ะ
ค่ะ
ท่านที่อยากได้ชื่อร้านอาหารเดี๋ยวเราไปที่แฟนเพจข่าวเช้าวันหยุดครับ
ข่าวเช้าวันหยุด
ค่ะ
นะไปดูได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนถั่วตัดอันนี้อร่อยมากเลย
อร่อย
กินต่อ
ยืนยัน
กินต่อ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่ค่ะเราทั้ง3คนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ